สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเพจรวมเครื่องมือการเกษตรนะคะ จะมาแจ้งลูกค้าว่ากระทิงดำรุ่น ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ ของเข้าใหม่รถใหญ่พร้อมส่งเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ สินค้ามีทั้งหมด สี่ สีนะคะ ตัวแรกที่เราจะนำเสนอนะคะ จะเป็นตัวสีแดงนะคะ รุ่น ห้าแปด เอ็ม ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปโฉมหน้าตากันนะคะ เลื่อยยนต์นะคะ กระทิงดำรุ่น ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ ขนาดลูกสูบเขาใหญ่จริงนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปใส่บาร์ยาวได้ถึง ยี่สิบห้า นิ้วเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานตัดงานผ่านะคะ ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกระทิงดำรุ่น ห้าแปด อี จี ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นตัวขายดีของทางร้านเลยค่ะ กระทิงดำนะคะ เครื่องเขาแรงจริงค่ะ ร้อนไม่ดับสตาร์ทง่ายนะคะ แนะนำเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องตัดไม้ คุณภาพดีๆ ราคาประหยัดนะคะ แนะนำกระทิงดำค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระทิงดำรุ่น ห้าแปด เอ็ม นะคะ เป็นสีดำด้ามจับสีแดงนะคะ ภายในกล่องนะคะ อุปกรณ์เขาจะมีบาโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ แถมไปให้นะคะ พร้อมกระติกตวงน้ำมัน ตะไบรับคมเลื่อย ฟันปลานะคะ บล็อกหัวเทียน ไขควงนะคะ ไปถึงนะคะ ลูกค้าสามารถประกอบเติมเชื้อเพลิงแล้วใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นกระทิงดำรุ่น ห้าแปด อี บี นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้ามจับสีเขียวนะคะ ภายในเหมือนกันหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนสีไหนนะคะ ก็คืออุปกรณ์แถมเหมือนกันสเปคเครื่องเดียวกันเลยค่ะ จะแตกต่างกันนะคะ ที่รูปทรงและสีค่ะ กระทิงดำนะคะ รุ่น ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ การันตีจากลูกค้าเลยนะคะว่า คุณภาพดีจริงนะคะ เครื่องแรงสตาร์ทติดง่าย ร้อนไม่ดับนะคะ ดูนะคะ ดูจากสต็อกของทางร้านได้เลยนะคะ จัดส่งวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เครื่องนะคะ ต่อวันนะคะ คุณภาพดีขนาดนี้ในราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาท ราคานี้นะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าไม่ต้องโอนค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ทางเพจรวมเครื่องมือการเกษตรก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ